ก็สวัสดีวันนี้วันอาทิตย์ที่3 ธันวานะครับดู
ส่งให้นำไม่ได้
เกิดอะไรขึ้น
เฮ็ดเรียนหน่อย
ที่หน้าองค์ปู่เกิดอะไรขึ้น
ส่งไปลำ
อ๋ออันนี้เก็บไปครึ่งหนึ่งเลยได้นี่
ครับ
ใช่ใช่ครับ
ดูครับผลหมากรากไม้ที่ลูกศิษย์นำมาแก้บนทั้งไข่ ดูครับบายสีน้ำดอกน้ำแดงนะครับ แบบ หน้าปู่องค์ดำบารมีองค์ปู่ครับนู่นก็มีองค์ย่าก็มีป้อนทั้งย่าก็มีครับปุ่น อยู่ตรงองค์ย่าก็มีครับนี่ องค์ย่ามณีจันทร์ก็มีเยอะเลยนะครับ องค์ปู่เวทนี้เราเก็บไปครึ่งหนึ่งโอ้ฟังพุ่นก็มีหลังปู โอ้ยยังเบิ่งก่อนพี่น้อง ดอกกุหลาบก็มีป้อดอกกุหลาบจนในบ้านถิ่มทราบลาบ ไม่ได้หาคู่ใส่บ่ไอ้เพิ่นคือว่างจังซั่น
โอ้ยมองไป
นี่ดิบ่เพิ่นบ่ได้เอาใส่นี่
นี่เดี๋ยวคุเฮา
โอ้พี่ป้อเต็มอยู่ นี่ก็คู่ใส่ดอกกุหลาบเลยเนาะ จักรพรรดิ นี่ครับผลไม้ป้าดเบิ่งครับพี่น้อง
ครับผม
ถือเลข3 ล้านไม้นี่
แมนแมน
ครับ
โอ้ผู้นี้เพิ่นถือเลข3
นี่แหละ
ล้านครับนี่เพิ่นได้เอากล้วยมาจากระยองบ่
ระยอง
โอ้มีโศก3 ล้านบาทครับ
อันนี้เอาไป
ก็เลยโอ้ไข่โอ้พี่ไข่ต้มไหมนี่
อันนี้เหลือ
น่า
1/3ครับนี่
น่าจะไข่ต้ม
เจ๊จีเอาไป
เหลือ1/3 เอาแจกชาวบ้านหมดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ไข่ต้มนี่กินได้เด้อซิมเด้อโอ้พี่ก็มีตัวนี่ เฮ้ย เอาผู้ใดน้ำเพิ่นไปละบิวตี้
เลยครับ
โอ้พี่ครับป๊อดพี่น้องผลหมากรากไม้ที่ป๊อดปากปู แหมเงินเต็มเลยครับเงินหล่นพร้อมนะครับ
เราหันใจออกว่าล่ะ
ป๊อด นะครับ
กล้วยน้ำกล้วยหอมไป
อ่ะ กล้วยนี่มันเขาต้องโบมก่อนมานี่
กลับไปมันก็จะสุกของมันเองครับ
โอ้เดี๋ยวจะสุกเองมันบ่ครับ
ห้อย ห้อยไว้ครับ
ไข่นี่ครับ หิวเขาว่าหรือไม่หิวเขาโอ้เอา บายสีบ่
เอาง่ายมาตาตั้งง่ายตาอันอยู่นี่มา
บ่
ง่ายอยู่องค์ใหญ่มาบ่อยพี่
อ๋อกล้วยนี่ซ้ำอาจารย์เลย <laughs> ถ่ายคลิปอยู่ได้นี่ซ้ำอาจารย์เลย
ความสูงครับความยาว
ความสูงครับความสูงความยาวโอ้ยปูนะครับบารมีปู่ย่าครับโอเคเนาะขอบคุณทุกคนที่ กดไลค์กดแชร์นี่อาจารย์ก็จะพาทีมงานเก็บผลไม้ออกเก็บทุกวันครับเพราะว่าวันนี้เยอะจนล้นนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเก็บภาพสวยๆก่อนนะครับเนาะ สาธุบารมีนะครับทุกคนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็2 นาทีนะครับที่จริงก็อยากได้หลายก็นี่แหละ เนาะก็ได้แค่2 นาทีก็เอาแหละเนาะ ถ้าก็อยากได้หลายอยู่นะครับเด้ออ่ะเดี๋ยวจะ ขอโชคขอลาภนะครับขอให้ลูกศิษย์ FC ทุกคนที่มีโชคงวดนี้ 9119 แล้วก็ 97 ขอให้ 16 ธันวาปู่คัดคนนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 7 ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 7 นะครับ 79 76 69 แล้วก็ 71 ฟังอีกครั้ง 79 76 69 แล้วก็ 71 3 ตัวมี 796 แล้วก็ 791 ฟังอีกครั้ง 796 แล้วก็ 791 เม็ดเดียว 7997 ครับ ขอให้ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์เห็นคลิปนี้ ปู่เมตตาใครที่ศรัทธาด้วยใจศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้ ปู่คัดคนครับขอให้เฮงขอให้รวยเหมือนงวดนี้ครับ ปู่แสดงปาฏิหาริย์ให้เราเห็นแล้วเราเข้ามาแล้ว 2 งวดนะครับ ถ้าเรานับจริงๆ 11 งวดเข้าไป 10 งวด แต่เรานับใหม่ก็คือเข้ามาแล้ว 2 งวดงวดนี้จะเป็นงวดที่ 3 นะครับ ชื่องวดว่าปาฏิหาริย์ใหม่ครั้งที่ 3 ให้คนซาหอดดาวผู้โตได้ครั้งก่อนหอดดาวข้านบัดนี้เข้าไปไกลก็เก่าหอดดาวผู้โตเด้อสาธุทุกคนที่ศรัทธานี่แหละ ปู่คัดคนใครที่ด่าอาจารย์ เขาจะเสียใจเองเมื่อวันนี้ ปู่ทำให้เห็นแล้วว่าคนที่ศรัทธาเท่านั้นถึงจะได้เลขก็มีเข้ามีหลุดครับเพราะไม่มีใครรู้ว่าหวยออกตัวไหน ถ้ารู้ขนาดนั้นก็คงรวยกันไปแล้วไม่ต้องทำงาน แต่งวดนี้ปู่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าใครที่ศรัทธาที่ตามต่อเพราะงวดก่อนหน้านี้ไม่เข้าเนาะแต่งวดนี้คนตามต่อแล้วปู่ก็แสดงอภินิหารว่างวดนี้ 91 เป็นตัวที่อาจารย์ชอบที่สุดแล้วก็9เด้งบนเด้งล่าง ซื้ออะไรก็ได้ขอมี9ก็รวยไปเลย แล้วงวดนี้ก็ซื้ออะไรได้ขอให้มี 7 นะครับก่อนอื่นนะครับคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิดการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามที่เราพูดเรื่องเลขเรื่องอะไรเป็นเรื่องสมมุติของเราทั้งนั้นนะครับขอบคุณ FC ทุกคนครับสาธุใครจะมาไหว้ปู่นะครับบ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้ง GPS ว่าตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตครับแล้วก็อยากเจออาจารย์แนะนำให้มาช่วงบ่ายนะประมาณช่วงบ่าย 2 ครึ่งเนาะจะเจออาจารย์เด้อแต่ว่ามาไหว้รอก็ได้ตอนเที่ยงกินข้าวกินหยังรอได้ครับเด้ออ่ะสาธุบารมีครับสาธุบารมีสาธุทุกคนแล้วก็ใครที่จะบูชาวัตถุมงคลนะครับเนาะก็ ID Line นี้เลยนะครับเด้อ ID Line นี้เลยนะครับเนาะถ้าก็ไปเสื้อธูปแต่รอบนี้ส่งช้านิดนึงนะครับแล้วก็ตอบช้าด้วยเด้อนะครับเนาะ @536GKP นะครับ Facebook ก็นี่เลยณัฐพงศ์สุวพิษแล้วก็เพจออนอตสิทธิ์ผู้ใหญ่เด้อเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับขอบคุณ FC ทุกคนครับขอลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวพาทีมงานเก็บของก่อนเด้อสาธุครับสาธุครับ